เอ็ม ทู The Bangkok เป็น boutique hotel ใจกลางเมืองหลวง การตกแต่งของเราจะแฝงรายละเอียดงานสถาปัตยกรรมแนวใหม่ เรียบหรู in trend ดูทันสมัยครับ
ทุกพื้นที่ในโรงแรมเราใส่ความคิดสร้างสรรค์ที่แปลกใหม่ โดยนำภาพคนในอิริยาบถต่างๆ มาปรับเป็นภาพกราฟิกเพื่อตกแต่งในสไตล์ที่เป็นแบบของเราเองสำหรับ เอ็ม ทู The Bangkok นอกจากจะพิถีพิถันใส่ใจในการตกแต่งรายละเอียดต่างๆ ให้ลงตัวดูดีมีสไตล์แล้ว ยังไม่มองข้ามอุปกรณ์สำนักงานที่จะต้องดูดีและเหมาะสมกับโรงแรม และแน่นอนว่าการใช้งานจะต้องตอบสนองทุกความต้องการ เช่นเดียวกันค่ะ ที่โรงแรมเลือก Canon Pixma เอ็ม เอ็กซ์ แปดเก้าเจ็ด Printer ที่โดดเด่นสะดุดตาด้วยดีไซน์ ฟังก์ชันการใช้งานก็ครบทุกความต้องการ เป็นอุปกรณ์สำนักงานที่ขาดไม่ได้สำหรับธุรกิจที่มีสไตล์จริง ๆ ค่ะ
ใช่แล้วครับ Canon Pixma เอ็ม เอ็กซ์ Series นอกจากรูปทรงที่ดูดีมีสไตล์แล้วยังมีฟังก์ชันสุด smart ตอบโจทย์ทุกความต้องการการใช้งานไม่ว่าจะเป็น Print Copy Scan Fax สามารถสั่ง Print ผ่านระบบ Wi-Fi ตอบโจทย์นักธุรกิจรุ่นใหม่ได้อย่างลงตัวครับ Canon Pixma เอ็ม เอ็กซ์ Series Start Hard Smart at Work.
Canon, delighting you always.